ชื่อเสิงสางนามระบือเกียรติลือไกล เป็นคนดีมีวินัยใฝ่ศึกษา เลือดเขียวขาวเราเชิดชูทุกเวลา
สวัสดีค่ะ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนเสิงสางคือ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนเสิงสางจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้มีคุณภาพสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานการมีส่วนร่วม ใช้สื่อเทคโนโลยี มีความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำแนวทางพระราชดำริ โดยทางเรามุ่งเน้นทางด้านการเรียนการสอน เพื่อให้มีความรู้คู่กับคุณธรรม จริยธรรม อีกทั้งยังสนับสนุนทางด้านกิจกรรม เพื่อให้บุตรหลานของทุกท่านได้เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง
ให้คุณธรรมนำวิทยาพาสิ่งดี พวกเรานี้รวมแรงกายใจเดียวกัน ผลงานดีมีมากมายใครใครชม เราสั่งสมประสบการณ์งานสร้างสรรค์ ทำต่อเนื่องเพราะเรามีอุดมการณ์ ยั่งยืนนานสถาบันเสิงสางเอ่ย
โรงเรียนเสิงสางเปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวนนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คน โดยมีนายวิเชียรเจริญคอนบุรีเป็นครูใหญ่ ในครั้งแรกใช้ที่ว่าการอำเภอเสิงสางหลังเก่าเป็นที่เรียน ต่อมาในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้ย้ายมาในที่ดินปัจจุบัน เลขที่ หก หมู่ สาม บ้านบัวหลวง ตำบลเสิงสาง อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา โดยทางอำเภอจัดไว้ให้เป็นป่าสงวนแห่งชาติ มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม ไร่ สอง งาน สิบหก ตารางวาค่ะ
นะตนได้เป็นสิ่งประเสริฐ งานศิลปะ เราคือผู้เชี่ยวชาญ วิชาการมุ่งสู่ความเป็นเลิศ เรื่องกีฬาสร้างชื่อเสียงให้ชูเชิด
ธงประจำโรงเรียนเขียวขาว สีประจำโรงเรียนเขียวขาว
ตรี ดอกบัวหลวงคือศูนย์รวมล้อมจิตใจ มีต้นไม้คือมะค่าสง่าราศี ให้คุณธรรมนำวิทยาพาสิ่งดี พวกเรานี้รวมแรงกายใจเดียวกัน ผลงานดีมีมากมายใครใครชม เราสั่งสมประสบการณ์งานสร้างสรรค์ ทำต่อเนื่องเพราะเรามีอุดมการณ์ ยั่งยืนนานสถาบันเสิงสางเอ่ย
หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมสิ่งแวดล้อม ด้านการบริหารจัดการขยะ โรงเรียนเสิงสาง มีการบริหารจัดการขยะที่มีคุณภาพ ส่งเสริมให้สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนสะอาด น่าอยู่ นักเรียนมีสุขอนามัยที่ดี โดยมีการบริหารจัดการขยะในสี่รูปแบบดังนี้ หนึ่ง ธนาคารขยะ สอง รถใช้ขยะ สาม ขี่จักรยาน เดิน มาเรียน สี่ เชื่อมโยงสู่ชุมชน โดยการสนับสนุนให้นักเรียนคัดแยกขยะ แล้วนำขยะแต่ละประเภทที่ผ่านการคัดแยกแล้ว ไปแลกเป็นเงินกับสภานักเรียน โดยเปิดบริการทุกวัน ได้รับความร่วมมือจากครูและนักเรียนภายในโรงเรียนเสิงสางเป็นอย่างดี การบริหารจัดการขยะเพื่อให้เข้ากับหลัก สาม อาร์ คือ Reduce Reuse และ Recycle โดยให้นักเรียนมีความรู้ด้านบริหารจัดการขยะ แล้วนำไปปฏิบัติต่อไป เพื่อเชื่อมโยงแนวคิดไปสู่ชุมชน ซึ่งเทศบาลเสิงสางได้มีแนวคิด ใช้ถุงพลาสติกแลกไข่ โดยให้ประชาชนนำถุงพลาสติกมาแลกไข่ได้ เพื่อเป็นการลดปริมาณถุงพลาสติก นอกจากนี้ยังรณรงค์ให้ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกอีกด้วย
ในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมจะพาไปดูผลงานกราฟฟิตี้ของน้องๆนักเรียนโรงเรียนที่เสิงสางนะคะกว่า สามร้อย คนที่สร้างสรรค์ผลงานกราฟฟิตี้ได้สุดยอดมากค่ะ
ครับ
เราต้องไปดูภาพกันนะคะเพราะว่าน้องๆนี่ฝีมือสุดยอดจริงๆ ไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนเสิงสาง ตำบลเสิงสาง อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงด้านการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะแห่งหนึ่งในโคราชบ้านเรานะคะ นี่แหละค่ะ ที่นี่เขามีการเรียนการสอนวิชาศิลปะ
อืม
จนมีนักเรียนได้รับรางวัลจากการนำผลงานไปประกวดระดับนานาชาติเป็นจำนวนมาก จนเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายทีเดียวค่ะ
นี่ครับศิลปินรุ่นใหม่ครับออกมาเพื่อที่จะทำเป็นกราฟฟิตี้ครับนายวีรยุทธเพชรประภัยอาจารย์ประจำวิชาศิลปะได้นำนักเรียนกว่าสามร้อยคนของโรงเรียนเสิงสาง ร่วมกิจกรรมศึกษาเรียนรู้ศิลปะแนวใหม่ที่เรียกว่ากราฟฟิตี้ครับสีสเปรย์ถูกฉีดพ่นลงบนเฟรมไม้อัด ให้เป็นรูปร่างต่างๆหรือว่าตัวอักษรตามจินตนาการของนักเรียนโรงเรียนเสิงสางอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาด้วย
เป็นครั้งแรกของนักเรียนแล้วก็ทางโรงเรียนเลยนะฮะที่จัดให้มีการเรียนการสอนงานศิลปะแนวกราฟฟิตี้ครับเดี๋ยวฟังเสียงของอาจารย์หน่อยครับ
งาน graffiti art เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นงานศิลปะแขนงหนึ่ง ซึ่งตอนนี้กำลังได้รับความนิยมนะครับ โดยเฉพาะการที่จะนำไปสร้างสรรค์งานที่เป็น จุดท่องเที่ยวหรือจุดสนใจ ไม่ว่าจะเป็นผนังอาคารหรือสถานที่บริเวณต่างๆ ซึ่งตอนนี้กำลังได้รับความนิยมนะครับ และเด็กก็สามารถที่จะนำไปพัฒนาไปต่อยอดเป็นงานไม่ว่าจะเป็นงานที่จะเป็นการตกแต่งนะครับเป็นตกแต่งอาคารตกแต่งสถานที่ และก็ประสบการณ์ต่างๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการการร่างภาพ กระบวนการการลงสีต่างๆ เหล่านี้ถือว่าเป็นการฝึกทักษะและก็ให้เด็กนั้นเขาได้ได้เกิดการเรียนรู้ มีการวางแผน มีการทำงานเป็นทีม มีการทำงานที่เป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบ
นี่ชื่นชมอาจารย์วีรยุทธ์แล้วก็โรงเรียนเสิงสางจริงๆนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าคิดนอกกรอบ
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเป็นคิดแบบในกรอบเนี่ยก็คงมามีกิจกรรมรวมกลุ่มวาดภาพอะไรกันตามปกติแต่อันนี้กราฟฟิตี้เลยดูสิฮะโอ้โหมีหลากหลายมีแบ๊วๆนี่ก็มี
ค่ะ ค่ะ ใช่ ไม่ค่อยเห็นนะ
เอาเป็นการเตือนสติคนไทยว่ากาดอย่าตก ลองไปฟังกันดูครับ
ได้มาชกแต่การอย่าตกนะครับพี่น้องไม่เจ็บปวดซ้ำสองคนไทยต้องช่วยกันโควิด สิบเก้า ยังอันตรายอยู่ทุกวัน โควิด สิบเก้า ยังอันตรายอยู่ทุกวันผ่านโรคร้ายไปด้วยกันก้าวไปสู่เส้นชัย รักษาระยะให้ห่างกายไม่ห่างใจสวมหน้ากากอนามัยป้องกันไว้ให้เป็นนิสัย รักความสะอาดมันล้างมือทุกคนทำได้เราไม่ประมาทแอปไทยชนะทุกคนทำได้โควิด สิบเก้า ต้องหายไปตั้งการกันไว้ให้มันคง ปิดหน้าปิดตาปานว่ามนุษย์ต่างดาวย้อนมันถึงคราวโรคร้ายโควิดรุกรานเป็นตายานคักโรคนี้มันติดต่อกัน เป็นตายานคักถ้าเป็นรักษาบ่ทันมารวมมือฝ่าฟันหยุดโรคร้ายให้หายไป ถึงสวมหน้ากากแต่ใจเราอย่าทิ้งกันคงอีกไม่นานเมืองไทยต้องร่มเย็นโรคโควิด
ไม่
นี่ค่ะร้องนำนี่คุณครูนะคุณครูวีรยุทธ์สอนศิลปะ
คนหน้าเนี่ยเหรอคุณครูเลยฮะ อ๋อ
แล้วก็มีทั้งคุณครูทั้งนักเรียนเนี่ยมาช่วยกันร้องเพลงส่งแรงใจสู้ไปด้วยกันโควิด สิบเก้า ก็ให้เห็นถึงอันตรายของโรคแล้วก็วิธีการป้องกันตัวเอง
ครับ